พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยาม พร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกตะเวทีคุณพระกรุณา อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สังเกตสองตัว
ข้างไว้ข้างไว้เอ็ดเอ็ดกาแฟข้างไว้
อันนี้ อ่ะสังเกตลูกลูกเสือตัวที่สอง ขอพี่แม่เจ้าไปไปเด็ก
เอ็ดกาแฟ ของนั่งครับ ช่วงได้ดีครับเอ็ดกา
เดี๋ยวจะชงให้ดูวันพรุ่งนี้นะคะ หลังก็จะเด็กมันหน้านี่นะจะมีการสงสัยเฮ็ดให้ผิดด้วยค่ะ บ่ดอง
ครับพี่เมธ ครับพี่เมธ ตามตาม
เขาจริงหน่อยจะกินแล้ว เอาจริงเอาจริงเอาจริงแล้วเย็นมันจะเย็นเปล่าต้องหาปลา
ครับสามสี่เอ็ดกับเอ็ด เน็ตกาแฟ
อ้าวเน็ตไปข้างหน้านะคะ หนึ่งสองสามเนสกาแฟเนสกาแฟครับ เอามือสองกัน ร้องดังๆตบมือด้วย เสานะคะเป็นเสาเฉยๆขอพี่เมธขอพี่เมธเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟขอพี่เมธ ขอพี่เมธขอพี่เมธขอพี่เมธ เนสกาแฟเนสกาแฟขอพี่เมธ ขอพี่เมธเนสพี่เมธเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟเนสกาแฟครับเนสกาแฟเนสกาแฟเนสกาแฟ ขอพี่เมธขอพี่เมธเนสกาแฟ อาวาตบมือหน่อยไป นั่งลงไปเลยนั่งลงไปขาคู่มาถึง ตาล่อง ดีๆลอง แจ๊ซูมซูมค่ะขอซูมนะคะ แจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เอาสบู่มาถูหน้าถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ